ก้อยปลาทู แกะเอาเนื้อปลาทู ย่างปลาทูมาแล้วสิมาตำ เตรียมปลาทู ปลาทูย่างไว้แต่มื้อเช้า มาแกะเอาแต่เนื้อมันสิตำ แล้วก็เตรียมหอม ผักหอมเป ผักหอมสะแงะ แล้วก็หัวหอม แล้วก็บักพริกซอย แล้วก็บักนาว แล้วก็ใบมะกรูด หั่นไว้แล้ว ตำปลาทูให้ละเอียด บ่ละเอียดปานใดก็ได้ แล้วแต่ไผมัก ใส่บักพริกป่น ใส่ข้าวคั่ว ใส่น้ำปลา ใส่บักนาว แล้วก็คนให้เข้ากัน ใส่หอม เอาหอมลงไปค่ะ หอมนี่นะเป็นตาแซ่บบ่ เป็นตาแซ่บคัก หอมหอมค่ะ ผู้ใดอยากกินก็ลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อ ใส่น้ำปลาแดกจักหน่อย เบิ่งพุ้นน่ะ เป็นตาแซ่บบ่ ก้อยปลาทูเด้อค่ะ